ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมมาทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับคุณแม่ประไพเนาะครับท่านผู้ชมเนาะหรือว่าคุณยายสายจวดของเฮาครับโอ้จวดครับท่านผู้ชมเนาะคุณแม่อารมณ์ดีครับท่านผู้ชม บ่ได้มาติดตามไปฝาก FC ก็หลายงวดครับท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ครับ วันที่16สิงหาคมพศ2566ครับ บ่าวแอมมาทงกับทีมงานครับผมเห็นว่า คุณแม่ประไพสายจวดของเฮานี่ฝันดีครับท่านผู้ชมฝันเห็นแม่ครับท่านผู้ชมเนาะ แม่ที่เสียชีวิตไปแล้วหลายปีครับบ่เคยฝันเห็นครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นมาบอกเลขล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นมาบอกเลขอยากให้ ลูกเต้ามีโชคมีลาภครับท่านผู้ชมเนาะ คุณแม่ประไพของเฮานี่เพิ่นบ่แพงตัวเลขครับท่านผู้ชม บอกเลขบ่าวแอมทันทีครับเป็นตัวเลข3ตัวเด็ดๆครับแล้วก็2ตัวล่างเนาะครับเนาะสิเป็นตัวไหนครับ คุณแม่ประไพสายจวดของเฮาครับนั่งถ่ายอยู่แค่ข้างบ้านครับไปรับชมรับฟังกันครับ ครับสวัสดีครับคุณแม่ประไพครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ไพ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผม FC เนาะ บ่ได้มาติดตามคุณแม่ประไพนี่ก็นานครับท่านผู้ชมเพราะว่าคุณแม่ประไพสายจวดครับคุณยายสายจวดได้นี่ครับ FC บ่ได้ฝันดนครับท่านผู้ชมเนาะมาหาเพิ่นอยู่กับบ่ค่อยได้ฝันครับมื้อนี้มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่ประไพสายจวดอีกครั้งหนึ่งครับ วันที่16สิงหาคมพศ2566นี่ครับ เด็ดๆเพิ่นว่าซั่นครับเด็ดๆเว้าสู่ FC ฟังนะครับคุณแม่ประไพสายจวดของเฮาครับ ฝันว่าจังได๋ก็ครับ
โอ้ยแม่ก็ว่าฝันก็ว่าอั่น ไปบ้านเก่า
ไปบ้านเก่า
ไปบ้านเก่าบ้านของแม่อยู่มุกดาหาร
โอ้คุณแม่อยู่มุกดาหารบ่ครับ
แม่น
อืม
ไปบ้านเก่าบ้านนี้ผัดไปพ่อแม่
อยู่อำเภอไหนครับปัญหามี FC อยู่แถวนั้น
อำเภอคำชะอีจังอัน อำเภอคำชะอีเนาะตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอี
โอ้ครับผมนะ
บัดนี้ก็ตะกี้ก็อันจังหวัดบรรดาหารนี่ก็จังหวัดนครพนมนะลูกบัดนี้มาย้ายออกจากหัดก็เป็นนครพนม
ครับ
ตะกี้กับพอดีเป็นอันอำเภอเด้นมุกดาหารน่ะ
ครับ
เป็นตัวจังหวัด
เดี๋ยวนี้เป็นตัวจังหวัดมุกครับ
ค่ะ อันแม่ก็ว่า
ไป
แม่ก็อยากว่าเอาเลขบ้านซะเนาะ
อันเดี๋ยวไปเฮ็ดหยังล่ะไปบ้านเก่านั่นครับ
อันไปบ้านเก่าก็ไปธรรมดานี่ล่ะ ย่างไปหาปัดไปพ่อแม่เฒ่ากันแม่เฒ่าผัดเพิ่นบ่เว้านำแม่ของแม่แม่ของแม่นี่เราเสียแล้ว
ฮะ ครับ
อันก็นำอยู่ได้วังหัน520ได้อ่ะก็อย่าเผาใส่ได้
ครับ
520นี่แม่ก็ว่าเราบ่เว้านำมันก็สิบ่ได้ก็เลยสิเอาเลขบ้านแน่ลูก
ไปหาแม่แม่เป็นหยังคือบ่เว้านำล่ะครับ
เพิ่นบ่เว้าเราตายเลย
โอ้เราตายแล้วเป็นผี
เราเป็นผีแล้ว
โอ้ครับผม ลูกไปหาบ่เว้านำเลยปิ้นคางใส่เลย
บ่จ้ะ บ่ปากเราเป็นคนบ่ปากแม่นะนี่แหละแบบเดียวกันนี่แหละเบิ่งหน้าเบิ่งตา
บ่ครับ โอ
เราสิบ่เว้านำง่ายๆหวยแม่คือบ่เว้านำเขาก็เลยว่าจั่งซี้
้ ครับ
เราก็บ่ปาก
ครับ อายุแม่จักปีล่ะครับบัดนี้
อายุเท่าแม่น่ะบอก
ตอนเพิ่นเสีย
91 ปี
โอ้อายุยืนเนาะครับสาธุสาธุผู้เฒ่าโบราณ
91 ปี
ครับ91ปี
ค่ะ
อืม ไปกับไผล่ะครับไปบ้านเก่านี่ครับคุณ
ไปผู้เดียว
ย่างไปนี่ล่ะ
บ่แล้วขี่รถไป
บ่
ไปแล้วก็ไปลงอยู่วังมุกดาหารบัดนี้ก็ย่างเข้าบ้านเลยย่างเอา
โอ้
ย่างไปไปพ้อแม่แม่เพราะว่าเอ้า
ครับ
กูคือไปเห็นแม่กูอีกเนาะเพราะว่า
ครับ
ก็เลยย่างไปเฮือนเพิ่นเฮือนเพิ่นกับบ้านเด็กบ้านเด้อบ้านนี้
ครับบ้านเลขที่หยังครับ
31
บ้านเลขที่31
จ้ะ
ครับ โอ้อาจสิมา31ก็ได้เด้ เพราะว่า3113นี่บ่ออกจักเทื่อมาหลายปีแล้ว ครับ31เนาะครับเนาะอายุ
จ้ะ
91ปี
91
อืมครับผมอายุคุณแม่ประไพล่ะครับจักปีครับตอนนี้
มันก็67ตัวนี้
67ปี
จ้ะ
ครับผมอืม บัดนี้กุมารดำมาหาบ่ครับ
บ่ มาจักเทื่อไปค้นหาอยู่ไสก็บ่มาหาแม่
บ่
เอิ้นเพิ่นกินข้าวอยู่เด้อบ่มา
บ่ครับ กุมารดำนี่ก็คือ กุมารของค้ำคูณ
แม่
คุ้มครองของบ้านอยู่ในบ้านคุณแม่ประไพของเฮานี่แหละครับ เป็นกุมารดำครับท่านผู้ชมเนาะแต่ก่อนก็มาบอกเลขคุณแม่ประไพสายจวดต้องเฮาก็เข้าแน่รุดแน่ก็เป็นธรรมดาก็เคยถูกมาเนาะครับคุณแม่เนาะ
จ้า
แต่ก่อนนี่ทะเบียนรถเนาะฝันว่าได้ขี่รถมอไซค์ก็จังๆครับ งวด
ก็บ้านเลขที่ก็ยังจังอยู่
บ้านเลขที่ก็เข้าจังๆเนาะคุณแม่
แม่นจ้า
งวดนี่3ตัวตัวใดครับคุณแม่มักตัวใดเอาไปฝาก FC นะครับ3ตัวเด็ดๆครับคันถ้าคุณแม่สิซื้อลอตเตอรี่คุณแม่สิซื้อ3ตัวตัวใด
144
144เอามาได้ไสอีกครับ144 บาท
จักแล้วก็อยู่ในใจ
อยู่ในใจนี่ล่ะ
คันว่าแม่สิซื้อแม่ก็ว่าสิซื้อ44 2โต้
ครับ
คันตัวนี้ก็ว่า3โต้ลูกถามก็ว่าใช่ 144
144 ครับผมคันถ้า2ตัวนี่เป็น44
จ้ะ
ครับผม
เลขมักเนาะค่ะเนาะ
<laughs> เล่งมาก
ครับผมอ้อ
เลขมัก
ขอบคุณคุณแม่ประไพหลายๆครับ
ของคุณแม่
ได้แค่นั้นล่ะแม่ก็ได้เด้อ
มีซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อุ้ยกราบขอบพระคุณคุณแม่ประไพสายจวดทั้งเฮาหลายๆครับขอบคุณครับคุณแม่ประไพสวัสดีครับครับผมครับ
จ้าค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณยายประไพสายจวดของเฮาครับคุณแม่ประไพเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขมากครับ144 144ครับ FC แล้วก็44ครับตัดเลนเนาะครับเนาะบ้านเลขที่หลังเก่าครับ3131ครับท่านผู้ชมอายุแม่นี่91ปีครับ9119เนาะครับ FC เนาะงวดวันที่16สิงหาคมพศ2566ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณแม่ประไพสายจวดของเฮาครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอม เลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใช้ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ